ครับสวัสดีครับแอดยิ้มแล้วรวยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้ครับเป็นมื้อวันที่12ครับตุลาคมพ.ศ. 2566ครับมื้อนี้แอดยิ้มก็ได้มาวัดป่า ศาสนุบลวรารามครับอยู่ช่วงนี้ก็อยู่หอฉันนะครับเอาน้ำครับเอาน้ำมาครับถวายครับทางวัดครับก็เป็นน้ำกับปัจจัยของFC ครับที่เพิ่นมา ร่วมบุญกับหอปู่ชีพขาวปู่ตาครับกับแบ่งครับมาทางวัดเพราะว่าทางวัดศาสนุบลวรารามเนาะครับเพิ่นก็กำลังสร้างหอฉันครับหอฉันนะครับเนาะก็เป็นปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับที่มีแม่คู่หอมหวนครับเป็นสะพานบุญใหญ่ครับพาลูกศิษย์ลูกหาครับได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะครับช่วงนี้หอฉันครับก็ไปประมาณ 80% แล้วครับหลังคาก็มุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเด้อครับข้างด้านข้างในเดี๋ยวแอดยิ้มถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่เป็นด้านข้างใน ครับพระอาจารย์กำลังหลังหินภูครับหินภูก้อนใหญ่ๆนะครับมาเป็น นี่ครับอย่างสวยงามนะครับ ประดิษฐ์ประต่อครับผมเอามาเป็นแท่นอิฐบล็อกอิฐแดงครับส่วนหน้าจก บานกระจกหน้าต่างครับก็ได้เป็นไส้เป็นที่เรียบร้อยนะครับติดที่เรียบร้อยครับเหลือแต่ตกแต่งครับเป็นบางส่วนครับเป็นข้านบนครับข้านบนก็จะเป็น ครับบ่ได้ ใส่หินเลี่ยงแล้วก็เอาเหล็กขัดมัดเป็นปอกเป็นข้านครับจะได้ปั้นปูนครับปั้นปูนเป็นตัวยึดครับหลังคานะครับเนาะอากาศแข็งแรงมาตรฐานครับเสานี่ครับก็เป็นเสาพระอาจารย์ครับเพิ่นออก นิมิตนะครับนิมิตออกแบบออกมาครับเป็นทรงนี้นะครับครับเป็นทรงเสาไม้ครับผมแต่ว่าเป็นปูนปั้นเอาเด้อครับเด้อครับผม ครับ FC ที่ผ่านไปผ่านมา ครับผม กะ แวะมาครับสักการะกราบายได้ว่าจะเป็นน้ำตกปูตาหรือว่าศาลาพักครับหรือว่าหอฉันส่วงกำลังสร้างอยู่นะครับเนาะครับจะเป็นหอฉันกลางแม่น้ำครับผมที่ ครับผม ครับผม ครับนี่เป็นคลองรอบเนาะครับเนาะครับนะพระอาจารย์กำลังครับเฮ็ด footing ครับ footing ก็ว่าได้ครับล้อมรอบเนาะกันพื้นสุดกันพื้นพังครับผมครับจะเป็นหินภูสันครับ หินภูครับในก้อนใหญ่ๆนะครับเนาะครับมากอครับ มากอมาสาบครับเอา ปูนปั้นครับผมครับเป็นแนวครับเป็นหินภูครับมันจะก้อนใหญ่ๆครับ ครับเป็นแนวนี่ครับผมอย่างสวยงาม ครับกับ FC ครับท่านที่ร่วมบุญมาครับกับตั้งจิตอธิษฐานสาธุสาธุเอานะครับเด้อครับก็ขอให้บุญบารมี ครับขององค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาครับที่ FC
สวัสดีค่ะ
ครับรวมเฮ็ดรวมสร้างมาครับก็ขอให้สุขๆมันมาน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ
ยิ้มสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ ครับเป็นภาพบรรยากาศสวยงามครับบริเวณวัดนะครับ ครับแอดเยี่ยมซูมให้เบิ้งครับ ของหินภูหินใหญ่ครับสั่งมาครับก็ราคา หลายบาทพอสมควร
ข้างบนคืองามให้ยิ้ม
ครับผม งามครับผม ครับกับปูนปั้นที่เราแหละครับปั้นเป็นขั้นครับผม ปั้นเป็นขั้นอย่างสวยงามนะครับ
โอ้สิรับน้ำหนักหลายได้ยิ้มหิน
ครับผม
เพราะว่าอยู่ในซองนี่เป็นหิน
ครับ ครับอาจารย์เพิ่นนิมิตออกมาครับเป็นทรงนั้นเป็นตัวยึดหลังคาครับกันสุดกันพัง ครับ ครับจะเป็น ที่นั่งพระสงฆ์ครับข้างบนนี่ครับ ครับก็ยังสวยงามนะครับเนาะ ครับผม ครับก็เป็น พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญครับทั่วโลกทั่วประเทศแหละครับที่ได้ ซอยกันเฮ็ดกันสร้างครับก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของ FC ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับเนาะครับผมที่มีบุญมีวาสนาได้เฮ็ดได้สร้างครับร่วมกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับแม่ครูหอมหวนเพิ่นก็เป็นสะพานบุญใหญ่ครับพาลูกศิษย์ลูกหาได้เฮ็ดได้สร้างครับพระทั้งวัดเด้ครับนี่เพิ่น เฮ็ดเอง
ค่ะ
ครับแบบบ่ได้จ้างสร้างเนาะครับเนาะครับถึงแม่ซี่ครับก็คือว่าล่ะครับพระอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์ทั้งวัดเพิ่นก็เป็นร่างกายมนุษย์เฮ็ดไปก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยไปนำเฮ็ดงานหนักได้แต่โง่บางมื้อ6 ทุ่มก็บ่ได้พักผ่อน
ค่ะ
ครับผมบางมื้อก็บ่ได้อยู่ได้เซาครับก็ ถือว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเองแต่แม่แตงโมก็สิได้เปลียงทรัพยากรได้เปลียงโอ้ก็สิได้ลดค่าใช้จ่ายลงว่าซั่นว่าครับ
ค่ะเป็นพระอาจารย์ลงไป
ครับ พระอาจารย์ก็เป็นไข่นิดอะนี่ ครับ ครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตานะครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ดำแต่ด้วยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผม อย่างสวยงามครับไอ้ยิ้มไทยทางด้านหน้าให้เบิ่ง ครับก็เฮ็ดบ่ประมาณเดือนหนึงอันนี้แตงโม
ค่ะ
ครับถือว่ารวดเร็วเลยครับนี่ ครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นไข่ไปหลายบ่ว่าจะเป็นแม่ชีหรือว่าเป็นพระอาจารย์เนาะเอาพระอาจารย์เว้าสิฮอดบ่มีเสียงแล้วนี่
ค่ะ
ครับแอดยิมก็ได้ไปกราบคารวะพระอาจารย์ อยู่เมื่อกี้นี่
ค่ะ
ครับเอาป้ายมาป้ายกับป้ายบุญกฐิน
ค่ะ
ครับที่แรกว่าจะตั้งป้ายเดียว
ค่ะ
พระอาจารย์ว่าเอาป้ายนี่ไปตั้งใส่ซั่นเอาไปตั้งข้างหน้ารถอัน แอดยิมซั่นว่าแอดยิมก็สิเป็นธุระไปตั้งป้ายคือเก่า
ค่ะ
ครับเพราะว่ากันเอาไว้นี่ก็สิลูกศิษย์ลูกหาก็บ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยมีเพิ่นก็ว่ายากเวียกเนาะ
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างมีภาระก็คือจังสีจังซี่เพิ่นก็ไปหลายทาง
ค่ะ
ครับผมแอดยิมก็สิเป็นธุระไปตั้งให้อีกคือเก่าให้มันแหละ
ไปตั้งป้ายเนาะค่ะขั้นตอนต่อไปก็เป็นป้ายค่ะ
ตั้งป้ายเป็นป้ายที่สองบัดนี้ ครับป้ายแรกเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเป็นป้ายที่สองเก็บไปตั้งอีกครับก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่ร่วมบุญมาครับให้ได้โชคได้มันนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับจะไปต่อกับคลิปตั้งป้ายอีกบัดนี้ครับตั้งป้ายที่สอง คลิปตั้งป้ายแรกปล่อยไปที่แตงโม ครับตั้งป้ายแรกเนาะแต่ต่อไปแล้วเดี๋ยวไปตั้งป้ายที่สองครับผมจะมีช็อตเด็ดอันใดได้ตัวเลขเด็ดอันใด เลขเด็ดๆตัวใดครับก็รอติดตามด้วยครับเด้อครับ ครับบรรยากาศหินก้อนใหญ่ๆนี่ครับนี่เอาพระอาจารย์เพิ่นเอามาก็ล้อมรอบด้วยนี่แตงโมครับเป็นฐานโอ้นี่แม่เราบอกก็เบิ่งหม่องนี่บ่ที่หม่องเท่นี่บ่ จับยิ้มก็ได้ไปเบิ่ง โอ้เอา คนเท่ลงนี้ ป๊าดมันก็เมื่อยแล้วครับนี่ เท่เองเนาะครับเนาะโอ้ครับนี่ เจ้าหินมาว่างครับบัดนี้ เท footing ครับ footing เนาะครับ กันพื้นทรุดครับสงสัยพระอาจารย์เพิ่นจะเอาหิน ก้อนใหญ่ๆแหละครับมาเลี้ยงขึ้นครับกันพื้นดินทรุดเนาะครับเนาะครับผม ครับเอาหินภูมาเลี้ยงนะครับเท footing แล้วครับนี่ ครับมันเป็นน้ำ ครับที่ footing รอบๆแล้วก็เจ้าหินภูมาลงครับหินก้อนใหญ่ๆแหละครับมาเลี้ยงขึ้น ครับพื้นดินดินมันก็จะไม่ได้พังเนาะครับเนาะครับมันแต่ก้อนใหญ่ๆ ครับผม ครับก็หิน ก้อนใหญ่ๆสิครับราคาก็ หลายบาทพอสมควรเนาะครับนี่ครับมีแต่ก้อนใหญ่ๆคูดูคีรีอยู่ครับแอดยิมจมบ่ขึ้นดอกก้อนเดียวก้อนใหญ่ๆนี่ครับผม ครับต้องใส่กำลังหลาย ครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาเนาะครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับที่ร่วมเพชรร่วมสร้างนำกันมาครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับวันที่16ตุลาคมนี้ครับก็ขอให้ได้เบิกบุญได้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับเหตุอันใดไก่สมมาตรปรารถนาทุกประการครับ ก็อย่าลืมครับตัวเลขที่แม่คู่ครับประกาศอยู่วัดนี่ละครับมือมาล่ำถวายต้นผ้าป่าเนาะครับเนาะก็คือ79ครับมี79เท่าไรเมาให้เบิดแผงว่าซั่นว่าครับบอกแผงลอตเตอรี่ครับสำหรับตัวเลขที่ปู่ครับประทานโชคให้แม่คู่ไปหยิบไปหาไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็คือครับ 79 79ก็อย่าลืม97พร้อมแล้วก็19ครับ19 91ครับแล้วก็1771ครับแล้วก็1661นะครับเนาะครับ9009ครับ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผมก็ ครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับทุกผู้ทุกคน16ตุลาคมนี้ครับก็ขอให้เบิกบุญได้ทุกผู้ทุกคน อันนี้ครับความสวยงามครับหอฉันเนาะครับเนาะอยู่วัดศาสนุบลวรารามครับผม FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาครับอยากแวะมาครับสักการะกราบไหว้ครับก็ขอเชิญนะครับเด้ออยู่บ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับตัวเลขเด็ดๆก็อย่าลืม1719นะครับสุกๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับคิด ทั้งช่องเป็นแชร์แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ มัก กะตามคันบ่มักกะพานนะครับคันมักกะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ ครับคนละใบสองใบบ่แน่ครับอาจจะเป็นเศรษฐีภายในพริบตานะครับเนาะครับเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับเด้อครับผม ครับก็ถือว่าพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดรวดเร็วครับรวดเร็วนะครับเนาะ ใส่เวลาเดือนกว่าๆครับ ก็เหลือแต่ตกแต่งครับตกแต่ง ครับหลายสิ่งหลายอย่างคือครับตกแต่งเนาะครับ ส่วนโครงหลังคาส่วนมุงหลังคาเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับก็อย่างสวยงามครับผมครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับด้วยตัวเลขขององค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาที่ประทานโชคให้ลูกให้หลานครับก็ขอให้บุญบารมีลูกหลานที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแม่ครูหอมหวนมาครับวันที่16ตุลาคมนี้ครับก็ขอให้ตัวเลขขององค์ปู่ครับเข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น79 97หรือว่า17 71 7007แล้วก็1991ครับและ1661ครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ